บ่ได้ครับผมไม้นี่ เอาพะเนียดมาผิดครับท่านเอาเสือตบตูดมาน่าจะได้ครับเพราะว่านกแถวนี้มันขี่ละแว้งครับนกแถวนี้ ผมมาซ้อมนกดู ตอนแรกผมว่าจะเอามาลงดินนี่แหละครับเนี่ย เอามาลงดินนี่แหละนกมันมากินแถวนี้หลายครับ อันนี้รถมันแลนรถมันแลนดูครับผมเลยบ่ได้ลงครับ ผมก็เลยเอาขึ้นสายไฟครับ ถ้าเอาเสือตบตูดมาน่าจะได้ครับ เอาเสือตบตูดมาน่าจะได้แล้วครับเมื่อกี้นี่นกเขารวมแต่ว่ามันตื่นผเนียดครับ นกแถวนี้มันบ่ค่อยชินกับผเนียดแบบนี้ครับ ขี่ละแว้งครับนกแถวนี้เพราะว่าผมมาฝึกนกดูครับ เดี๋ยวมือนาครับเนี่ย ผมจะเอามาขืนกอไผ่นี่เบิ้งครับ เนี่ย เดี๋ยวรอมือนาครับเดี๋ยวเอามาขืนกอไผ่ครับผมอ่า มือนี้เดี๋ยวเขาเฮ็ดงานก่อนครับสวัสดีครับ